บางคนคิดว่าให้อภัยคือทำเพื่อคนอื่น ที่จริงแล้วเราอภัยเพื่อตัวเราเองมากกว่า อภัยให้เขาเราก็ได้ปลดปล่อย ความโกรธความเกลียดออกจากใจ ชีวิตที่ไม่หนักทำให้เราไปต่อได้แบบสบายๆ การไม่ยึดติดกับอดีตทำให้เรามีโอกาส เจอคนที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่า คนที่ไม่รักเราเดินออกไปจากชีวิตเราได้ เราต้องขอบคุณต้องดีใจไม่ใช่เหรอ อย่าหมกมุ่นกับเรื่องเดิมๆ คนเดิมๆ ที่ไม่ได้มีค่าอะไรให้ต้องจำ ปล่อยเข้าไปเท่ากับปลดปล่อยตัวเอง ให้อภัยเท่ากับให้อภัยตัวเราด้วย ของขวัญที่ดีที่สุดคือเรามอบให้ตัวเราคือการเดินไปข้างหน้า อย่างคนรักตัวเองที่ไม่แบกทุกข์ ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง พกไปแค่ความทรงจำกับบทเรียนก็พอ บางครั้งสิ่งที่พลาดที่สุดในชีวิตคือการมองคนผิด เราดันไปให้ราคากับคนที่ไม่มีค่าอะไร แล้วคนคนนั้นก็ทำให้เราเสียใจ จากคำพูด จากการกระทำแย่ๆ ที่ไม่รู้สึกสำนึกและก็ไม่คิดจะแก้ไข กี่ครั้งที่คนคนนั้นทำให้เราต้องเสียน้ำตา ให้กับความมักมากหลายใจไม่เคยพอ กี่ครั้งที่คนคนนั้นทิ้งเราต้องเผชิญกับความเจ็บปวดตามลำพัง มองว่าความทุกข์ของเราคือเรื่องไร้สาระ ความเสียใจของเราคือความน่ารำคาญ กี่ครั้งที่คนคนนั้นไม่เคยให้เกียรติไม่ใส่ใจเหมือนเราคือของตาย ที่มีแต่แค่ร่างกายและก็ไร้ความรู้สึก นานแค่ไหนแล้วที่เราต้องทนกับความรู้สึกแย่ๆ อยู่กับความหวังลมๆแล้งๆว่าความดีของเราจะเปลี่ยนเขาได้ แต่ในที่สุดนอกจากจะไม่มีอะไรเปลี่ยน ตัวเราเองยิ่งด้อยค่าหมดความหมายไปทุกวัน โดยไม่ได้แม้กระทั่งความเห็นใจกลับมา ตั้งสติแล้วลองคิดดีๆ สิ่งที่ทุ่มเทลงไปคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่ได้รับ ถ้ามีก็เหมือนไม่มี บางทีไม่มียังดีซะกว่า จริงใจไม่ได้ว่าแปลว่าโง่ ผิดพลาดไม่ได้หมายความว่าจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ ที่มากกว่าคำว่าโง่คือยอมเสียใจซ้ำๆ ทนดักดานกับคนเดิมๆที่ไม่คู่ควรเท่านั้นเอง ขอขอบคุณบทความคุณปุยพินรัตน์จาก เฟซบุ๊ก ภาพประกอบพิซซ่าเบเสียงดนตรีคลายมาสเตอร์ค่ะ